สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LankhunJan Family นะคะ ไม่ต้องสงสัยนะคะที่คลิปกับเสียงพากย์นะคะจะไม่ตรงกันนะคะ เนื่องจากว่าตอนที่จะอัดคลิปเนี่ยนะคะ ข้างบ้านมีงานพอดีนะคะ แล้วก็เปิดเพลงแทรกเข้ามาก็เลยทำให้คลิปเนี่ยจะต้องตัดเสียงพูดออกไปนะคะ ก็จะขอมาพากย์นะคะ จากทางด้านนอกแทนละกันนะคะ วันนี้นะคะจ๋าจะมาเปิดกล่องนะคะ เป็นกล่องผลไม้นะคะ ส่งตรงมาจากพิษณุโลกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าด้านในเป็นอะไรนะคะตอนนี้นะคะก็ได้ทำการเปิดลังเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจ๋าจะกลับกล้องให้เพื่อนๆเห็นนะคะว่าการแพ็คนะคะ แพ็คมายังไงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาดูกันนะคะว่าด้านในเป็นอะไรนะคะ มีการยัดนะคะตัวกระดาษหนังสือพิมพ์นะคะ มาเพื่อกันกระแทกอย่างดีเลยนะคะ แล้วก็นี่เลยนะคะที่เราได้มาก็จะเป็นมะม่วงนะคะ เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองนะคะ มีการห่อกันกระแทกมาอย่างดีเลยละค่ะ ทำให้ผลไม้เนี่ยนะคะ ไม่ช้ำนะคะ แล้วก็ไม่เกิดการเสียหายด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูด้านในกันเลยนะคะว่าได้มาทั้งหมดนะคะ เท่าไหร่แล้วก็สภาพด้านในนะคะ ของตัวมะม่วงเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดกันลูกต่อลูกเลยนะคะ ระยะทางการขนส่งนะคะ ระหว่างพิษณุโลกมานครปฐมนะคะ ใช้เวลาในการขนส่งประมาณ สอง วันนะคะ ก็เลยทำให้มะม่วงของเราเนี่ยไม่มีการช้ำนะคะ แล้วก็ไม่มีการเสียหายแต่อย่างใดเลยนะคะ ส่วนนี้นะคะจะเป็นมะม่วงฟ้าลั่นเพชรบ้านลาดนะคะ ซึ่งทางร้านเนี่ยส่งมาให้ลองชิมฟรีนะคะ ก็ได้รับมาทั้งหมด สอง ลูกนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปลองทานกันนะคะ โดยมะม่วงที่เราได้มาในวันนี้นะคะ จ๋าก็ได้แจ้งทางร้านไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าเราเนี่ยได้รับของแล้วนะคะ โดยทางร้านเนี่ยก็บอกมานะคะ บอกเคล็ดลับมานะคะ ว่าเราควรจะบ่มต่อไว้อีกสักสองวันนะคะ เพื่อความหวานของมะม่วงนั่นเองนะคะ แต่จ๋าก็ยังไม่แน่ใจนะคะ ว่าจ๋าจะอดใจได้ไหวถึงสองวันหรือเปล่านะคะ อาจจะมีการทดลองชิมก่อนนะคะ หรือไม่ก็อาจจะต้องมีข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ เป็นของแถมด้วยนะคะ สำหรับงานนี้นะคะ เดี๋ยวเรานะคะก็จะนำมะม่วงนะคะมาใส่ตะกร้านะคะ ซึ่งตอนนี้ตะกร้าที่เตรียมมาก็เล็กเกินไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำการเปลี่ยนตะกร้าเพื่อทำการบ่มมะม่วงต่อนะคะ หากเพื่อนๆคนไหนนะคะสนใจนะคะ ต้องการทานมะม่วงนะคะ นอกฤดูนะคะ ที่มีรสชาติหวานและลูกใหญ่นะคะ สามารถเข้าไปติดตามได้ที่ช่อง YouTube พ่อน้องอิมอิม Channel นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นช่องทางการติดต่อไว้ให้เลยนะคะ นี่เลยนะคะ เป็นช่อง YouTube ของพ่อน้องอิมอิมนะคะ หรือสามารถสั่งซื้อได้ที่ ไลน์ ไอ ดี ตามนี้เลยนะคะ หรือโทรไปสอบถามก็ได้ค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ฝากเพื่อนๆนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์นะคะ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้นะคะ จะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากเรานะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ